เดี๋ยวจะพาไปล่องเรือแพกัน
ถ่ายเลย
นู่นท็อปมันถ่ายให้แล้ว
พี่ท็อปถ่ายให้เขาหน่อยดิ
ถ้ำบาโว
นี่เหรอ จริงๆข้างในอ่ะอาจจะมีสมบัติที่คนโบราณอยู่ก็ได้นะนะ งานนี้ต้องขอบคุณท่านประธานนะ พี่ต่อยเนี่ย <laughs> ที่พามา ตรงนี้สวยนะเนี่ย แต่มันถ่ายไม่เห็นด้วยตา
น้ำตกน้อยๆเห็นไหม้
โอ ยมันไม่เห็นอ่ะ
อ่าน้ำตกน้อยๆอืม
ดอกบัวกว้างเลย ต้องเข้าไปให้มันเปียกด้วย
นะคุณเนี่ย จริงๆเส้นทางล่องแพเนี่ยมันเปิดมานานหรือยัง
ไปแล้วเขาไปถ่ายกันสามคน
ที่เราเจาะ
อันนี้เหรอ
ที่เราเจาะ
ที่เราเจาะ
ที่
สวย
ใช่
เราเจาะ
นะ
ถ้าเป็นภาษาไทยมันเรียกว่า
นี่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 
ที่
เดี๋ยวมัน นานาสวยไหม
ไม่แต่ว่าพอมองนะมันเป็นฝอยๆเลยนะ
อ้าวเดี๋ยวจะ
เออ
เออมันฝอยๆโอ้ยงดงามอ่ะ
ย้อนกลับมามันจะมีลุง
งดงาม
มันเป็นน้ำตกไฟฝนครับ
งดงามงดงาม
ใช่ มุมไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยเหรอจะมีลุงตรงเนี้ยเหรอ
ใช่
ลงสีผมมาจอดไปที่ตรง
นี่นี่ นี่ฉากนี้อวตารได้นะตานี่ดิเห็นป่ะ
เนี่ย อันเนี้ย
แสงกำลังส่งมาเนี่ย
มันจะมันจะเป็นลุงอยู่ตรงนู้น
ไหนไหน
ลุงนี่หนูนี่ครับ
นั่นนะ
โอ้ยลุงลุงลุงเห็นแล้ว
หน้านี่ครับน้ำตกใส่ลุงครับ
ใช่
อันนี้ก็ลุงเมื่อกี้
ทางนู้นนั่งกันเงียบ
เออ
แต่สำหรับผมผม
ไอ้นี่ลุงลุงอยู่นั่นแหละ
ผมชอบอันนี้
อ๋อ
โน่นโน่นลุงอยู่ข้างหน้าโน่น
ว้าว สายลุงอันน้อยนิดนะ แต่ว่ามันยิ่งใหญ่ในความรู้สึก
เข้าไหนอ่ะ
ครับบังคับไว้บังคับแจ๋ว
มีลุงสองสายเลย
เนี่ยได้ฟุ้งอยู่ได้ฟุ้งอยู่อ้าว ตกใจหมด โอ้โห อลังการงานสร้าง
เหรอ
พี่ท็อปชอบใจ ทำไมเราไม่จอดตรงน้ำตกใส่ฝนนะตานะ
ตรงตรงไหนตรงไหนเมื่อกี้อ่ะ
เออ
นี่นี่อันนี้อันนี้เห็นอันนี้เห็น
เราเราย้อนกลับไปนะเรา
สวยกว่า
อันนี้เห็นโอ้อันนี้เห็น
ย้อนกลับไป
ใช่
ย้อนแสงกลับไป
เอ้ยยาอันนี้เห็น
ย้อนแสงกลับไป
แม่กูเพลินเลยตา
เนี่ย ผมว่าสวยกว่า
เออเนี่ย
คือมันมีมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่หาไม่ได้ น้ำตกทั่วไปเหมือนน้ำตกทั่วไป
อีกสองเดือนสามเดือนนี่ไม่ค่อยหยุดอย่างนี้ครับ
เออ
ใช่เพราะมันจะน้อยละ
เนี่ยอ่าเนี่ยมุมจะสวยเห็นไหม โอ้ดูอ่ะเห็นไหม
ผมจะมาตั้งแต่หนึ่งหนึ่งพฤศจิกาคนเริ่มมา
ฟุ้งฟุ้งหวานหวานโอ้โห
โอ้โหฟุ้งฟุ้งมันนี่ยังไม่ลุ้งเลย
เอออันนี้ก็สวยนะ
ถ้าอีกหน่อยน้ำ
โอ้สบายเลยเลยสองคน
โอ้อันนี้อันนี้สวยนี่มองแล้วสวย
ตกอย่างนี้
สองคน
ตกอย่างนี้
สวยเนี่ย
พายสบาย
ไม่มีละ
สวยเนี่ย
มันจะมีน้อยแล้วก็เข้าไปในนี่เลย
เนี่ย
น่าจะเดียว
อันนี้อะไรน้ำ
ใช่
เนี่ยตา
ม่านป่ะ
โอ้ดีนะ
เพราะเมื่อเมื่อเมื่อคราวที่แล้ว ผมมา
จุดหมายต่อมาก็เลยว่า บ่อบ่อน้ำพุร้อน บ่อน้ำพุร้อนเขากำลังแช่อยู่ เขาก็ทำทางลงให้ดีเลยมีต้นไผ่สวยงามครับ
หรือไม่เขาก็เรียกว่าเป็นจุดพัก ที่แบบเขาเรียกว่าเซเว่น
เหรอ
อืม ข้างหลังเนี่ยเรียกว่าเซเว่น
อ๋อแต่ไม่มีเซเว่นหรอกนะ
เนี่ย
เออเปรียบเสมือนเซเว่นอันนี้ก็จะเดินไปน้ำพุร้อน มันเป็นจุดที่จะต้องแวะอยู่แล้วแหละการที่จะ ล่องแพนะ
ที่ทับมึงพลาดแล้วแหละ
จุดนี้ก็เรียกจุดผาพึ่งใช่ไหม ที่มันขายที่มันแพงไง อ่าลองแกะลองแกะ เย้ สบายสบาย
เฮ้ย
เย้
โอ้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 ลุงเป๊กจะได้ลุงเป๊ก
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วลุงเป๊ก ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โหดูดิโอ้โหที่ผ่านมองนี้ด้วย ว้าว
อะไร
โอ้ย
<laughs> ว้าวอะไรวะ
ธรรมชาติสร้างสรรค์
โอ
งงไปหมดร้องอะไร
้
สวยมาก น้ำมันจะโค้งเป็นเส้นเลยนะน้ำเป็นเส้นเลยกระจายไหน
ถึงแล้วครับผมมาถึง จุดปลายทางการล่องแพแล้ว โอ้โห
อันนี้เขาเรียกอะไร
หาเรื่อง
หาเลือด ข้างบน โอ้โหมีการน้ำดันด้วยอ่ะ เอ้ย มีความสุขก็ต้องสุขให้เต็มที่
ตัวใครตัวมัน